สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับ Family Fors in Sweden <laughs> มื้อนี้มาอยู่ในป่า มาเก็บเห็ดเผิ้งหวาน มากันหลายคนอยู่ค่ะมื้อนี้ พี่
สองสามดอก
ใส่ได้จักดอกไป
หน่อยหน่อยนึง
ปุ่น เห็นไปดอกกำลังขึ้น
เลียตาเขา
ได้แล้วตัวนี้
ดูในกระ
ออกแล้วเด้พี่น้อง ออกแล้ว
ออกมาหลายดอก
ออกแล้วเห็ดเผิ้งอ่ะ ไปเฮาตามล่าหาเห็ดผึ้ง ได้แท้ๆมื้อนี้แม่นบ่ มากับเซียน มื้อนี้มากับเซียนผู้ใหม่เด้มื้อนี้ <laughs> ซุมื้อมากับเซียนสม มื้อนี้มากับเซียนใหม่
เซียนใหม่
หา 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 มันสิได้ มาถ่ายดูสิ ให้พี่ดูหน่อย
ไหนดูดิของพี่
เออ พ่อแม่พี่น้อง
ตัวยังอวบ
โอ้ย อยู่ใต้ใบไม้
คุณน้องอุ้ม น้องอุ้มเอามาให้พี่ดูหน่อย
เห็ดผึ้งขาลาย
คุณนาย คุณน้องเขาก็ได้ พากันมาบ่ถึง 5 นาทีเลยนี่
ใช่
ไม่ถึง 10 นาที 5 นาที 10 นาที พ่อแม่พี่น้องได้แท้ๆมื้อนี้ จังใดก็ต้องได้ <laughs> หมู่เขาได้หมดแล้ว เจ้าของมาช้ากว่าเขา มาช้ากว่าเขา แต่เราก็ต้องเจอ
แดดไปไหนวะ
แดดอยู่ไหนแล้วอะ
โอ้ย พี่น้อง พ้อแล้ว
อุ๊ย อันนี้ไม่มีอะไรกินด้วยอะ
ดอกแรก ดอกแรกของปี โอ้ย หมู่เจ้ามึง เลยเขาเจ้าบอกเดี๋ยวนี้บ่ซั่นจะ เอาก็ถ่ายอยู่นะ ป้า ดอกงามคัก พุ้นน่ะ มีฮอดลูกมัน
มีลูกหลานอยู่ข้างๆด้วย
มีลูก <laughs> ลูกมันเห็นบ่นั่นน่ะ
ไปไป โอ้ คืองาม
ป้า ดอกงามคักวันนี้
เฮ็ดจังตั้งเชิงสั่นล่ะ กูได้ดอกนึงเอาไปเอาไป
อุ้มจัดการ พ่อแม่พี่น้องเห็ดเผิ้ง โอ้ย ดอกงามเนาะ เนี่ย ได้เก็บ ว่าแต่ได้เก็บปีแรกนี่ หัวหยังกันเนาะบัดนี้ทางนี้ ดอกน้อยมันนี่เฮ็ดจังใดนี่ เอาบ่นี่ โอ้ย มันสิเน่าแล้ว มันเน่าแล้ว ได้สวยเลยเหรออุ้ม
เขาบอกว่าไม่รู้ใครเตะเห็ดหัวลอยเลย เตะของใส่
เอาจังได๋ผู้เก็บเห็ดคือตาดีแท้ พี่อีทคือแนมเห็น
เอาย่างไปพ้อมัน มันก็พ้อ มันก็เห็นนั่นแหละ
อ๋อ
ย่างมาพ้อพอดี
ป้า เป็นไงบ้างอุ้ม
ได้อยู่
ฮะ เห็นไหม
ได้อยู่เนี่ย
ดอกสวยๆ อยู่นะ
ใช่ สวยมาก มันอวบอิ่มมากเลยอะ
แล้วทำไมใครเตะมันน่ะ
พี่อีทเตะ
ฮะ
พี่อีท
เตะมันหัวคว่ำเลยเอานี่
เอาพี่อ้อมไม่เอาเหรอ
เอาเก็บก่อน
ต่อให้ก่อนว่าจะได้
เออ พี่ไม่เห็นเลยเด้อุ้ม พี่ไม่เห็นดอกเห็ดเลย พี่น้องมาพ้ออีกแล้ว หมู่ซี้ให้เบิ่ง เขาว่าสิจับหัวลงอันจุ่มดอกเห็ด แนมบ่เห็นดอกเห็ด ตายบ่ สีมันคือกันกับใบไม้อีกแล้ว เป็นน่ะ เฮ้ย มึงดอกเห็ด เป็นตาม่วนเลย ดอกบักใหญ่หนึ่ง ซี้จนว่าสิอันทางตาแล้วยังแนมบ่เห็นดอกเห็ดอยู่ จุงนึกหลาย เห็ดอันนี้เอาไปแกงอันนั้นเด้อ แกงเปอะอันหน่อไม้นะ แซ่บ แกงหน่อไม้ แกงเปอะ อันนี้มันเห็ดหยังนี่เหรอ นี่แหม มันเห็ดตายเบื่อบ่นี่ มันเห็ดเบื่อบ่ หรือหยัง <laughs> โอ้ย มาคนเก็บเห็ดบ่ฮู้จักเห็ด เห็ดพิษเห็ดเบื่อแล้ววะ โอ้ย คือเป็นตาหายากแท้นี่ มันหายากเด้นี่เนาะ เออ ถ้าไม่ชี้ให้บ่เห็นดอกเห็ดเลยเด้นี่
เนี่ยมันกำลังขึ้นมาเขาเจ้าอันเหยียบไหม
อีหลีติ
อ๋อ กำลังขึ้นเนี่ยเขาเจ้าเหยียบ
แสดงว่ามันต้องรอให้มันเปียกกว่านี้ก่อนบ่
มันเปียกแล้วแต่ว่ามันก็ขึ้นรถ มันเป็นรถ มันขึ้นรถ ทุกอย่าง
ตรงนี้คือเป็นป่าเขียวงามดีแท้ ถ่ายกัน ฮะ ถ่ายรูป <laughs> อุ้มก็จะถ่ายรูป
สวยนี่
เอาไม่ถอดเขาเกียร์หมาโอเค
เล่นเฮียน เด็กน้อยมาเล่นเฮียนหน่อยเหรอวะ สวยงามป่า ป่าเขาเจ้าแปลนดีดี บ่คือป่าบ้านเฮาติ ป่าบ้านเฮาน่ะรก คนมาเก็บหมดแล้วเหรอวะ
จริงๆ ป่าวอร์มแบบนี้มันจะมีเห็ดแคนตาแลนด้วยเหรอ
ตุ๊กเคยเก็บไหมตุ๊ก เห็ดแคนตาแลน
เคยอยู่ ไปเก็บที่เบลนตักอะไรนั่นน่ะที่
อ๋อ นี่พี่น้อง ตั้งแต่พ้อพี่ มาแต่พ้อสองดอก มาเจ้าเบิ่ง สองดอก ข้อยสิพ้อเห็ดนำเขาเจ้าบ่มื้อนี้ ตาแนมก็บ่เห็น บ่เห็นหุง มันมืด ฝนหัวแต่ตก เอาเบิ่งนี่ล่ะว่าซั่น โบย มันเคยมี ปูพรม เบิ่ง เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
เก็บไว้เลย เก็บไว้เลย เก็บไว้เลย
นั่น โอ้ย สีมันเนาะ
เออ สีคือจังใบไม้
สีคือจังใบไม้บ่อย่างคักเลย
มันสิหา มันต้องหาหมู่มัน มันต้องมีหมู่
เจ้าว่ามันเป็นจั่งใด ดอกเห็ด โอ้ย แต่ว่าดอกใหญ่ดอกงามคักอีหลีอยู่ เนาะ มันต้องแยกแยะสีมันให้ออกกับจากใบไม้ แต่มันก็เปียกอยู่มื้อนี้ พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง เอาไปแกง อ๋อ นี่ได้ดอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันนี่ นั้นทำไมเจอกันแต่สวยๆ อ่ะ ดอกนี้ก็สวยนี่ เอ้า เจอจริงๆ บ่วัน มาเด้อ โอ้ย ตายแล้ว ตัด เบิ่ง ดอก เอา เกิดการแย่งกันเกิดขึ้น เอาแย่งกันนะทางนั้นนะ
เอามาเด้อ
ดอกบานๆ หนูอยากเจอแบบที่หนูเจอเอง
เจอกันกี่ดอกนั่น <laughs> ปลาคือดีแท้ นี่ได้อีกพอแล้ว
เออนั่นแหละเออเอาเนี่ย
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องหมู่ข่อยตกน้ำ
โคน
ตาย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 ตุก ตายแล้วพ่อแม่พี่น้อง หมู่นำกันมาตกน้ำ เวรกรรมอีหลีเด้พี่น้องตก มันว่ามันไม้ใบไม้
มันดูดอ่ะ เดี๋ยวมาถอดกระเป๋า
เอาไปดึงซอยกันแหม ไปดึงขึ้นซอยกันแหม
ได้ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยมันลงไปบ่ได้เลยเด้นี่
บอมันเป็นน้ำไง
พ่อแม่พี่น้องข่อยหมู่ข่อยตกขี้ตม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ไปเอาไตนี่ออกไหม
มาเอาออกจังได
เอาแผ่น
โอ้ยมันเฒ่าแล้วพุ่นน่ะ
รังทุ่ง
ดอกอะไรอ่ะ
ที่ละเห็ดพออยู่หวานมันแก่แล้ว
อันนี้ก็มี
ไหน
ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนี้มันแก่แล้ว
ก็ไม่มัว
มันเฒ่ามันเฒ่าจนมันเน่าล่ะหมูมันเขาจะเอาไปเหรอล่ะวะ ไหน ตายแล้วบ่
ตายแล้วบ่
ก็พี่บอกว่าพี่ไม่เห็นเลยถ้าเขาไม่ชี้บอกพี่ก็บ่รู้ได้เหรออุ้ม Jag ser inte det än อุ้ม Så varm, jag ser inte så varm. De är lika.
Jättelite.
Jätteliten. เห็นแล้วใช่ไหมได้ดอกหนึ่ง
ได้ดอกเดียว
อันนี้อะไรกระตุกของไอ้
อันนี้ของพี่ตุ๊กอย่างใหญ่ของอุ้มแต่นิดเดียวร้อนนิดเดียวเอง
ดูสิ อุ้มก็ยังได้อยู่เห็นไหม
เขาพี่ออนได้ไหม
เฮ้ยพี่ได้3-4 ดอก
เดี๋ยวเข้ามา
พี่ออนก็กราฟพี่อีท
เราต้องเดินตามเขาใช่ไหมคุณ หาเห็ด พี่น้องจับมือ
พี่บอกเยี่ยวฉันก็จะแตก
จับมือหมูไว้ตกน้ำ
ไม่ได้ตกน้ำตกโคลนมันไม่มีน้ำเลยมีแต่ขี้โคลน
ตกขี้ตก
เดือบุกเขามองใหญ่
เอาไหมเปลี่ยนไหม
ฮะ
ก็หัวหวน
จะเอามาเหรอ
เอามา
นี่อย่างนี้เนี่ยมันลงไปบ่ได้ด้วยนี่ถ้ามันเป็นยังสี่มันลมเลยเด้อนี่ห้ามเดินห้ามเดินลงไปเด็ดขาดนี่สถานการณ์
สีดำ ลุงเว้นอ่ะ
มันเป็นน้ำไงตุ๊กตรงนี้
น้ำอย่างเดียวแล้วอ่ะไม่ยังไม่เปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวมันเลอะมันว่าเป็นรองเท้าด้วยไง
เออเดี๋ยว
ต้องไปล้างน้ำอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนถึงรถค่อยนี่
เอามันไม่มีน้ำให้แก
มันเป็นบวก มันไม่มีน้ำ
มัน
มันเป็นบวกน้ำเหรอเขาบ่หูว่ามันเป็นบวกไหมพี่น้อง เนี่ยเห็นไปนี่มันมีคนลงด้วยตรงนี้เห็นไหมนี่มีคนตกเหมือนกัน อ๋อแบบนี้นี่ห้ามลงเด็ดขาด ตมเลิกบักย่างค่ะ
เต้ถิ่มให้เนี่ย
แล้วไม่ได้ใส่บูทเนาะ
น้องอ้อนเห็ดเถ่า
ใส่
เอาไปเห็ดตำแก้วอ่ะ
ฟ้านมึงดอกเห็ด คุณ ผู้เชี่ยวชาญในการเก็บ
สิเปลี่ยนดีกว่า
บอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนดีกว่า
เดี๋ยวกระเทลง
เดี๋ยวยางอ้อมไปมันจะมีหวยมีข้องอยู่
ลงน้ำในคลอง
ทางไหน
ผู้หัวกับหัวโพดหัวโพไว้ หัวหมูตกน้ำ หมูตกขี้ตม เอาตาย ผู้ใดก็สิหัวจนสิเหี่ยวแตก ตายตายตาย
โอ้ย
พุ่นเห็นไปคุณพ่อเห็ด
อันเดินเดินนี่ก็มีอยู่ทางไต่น้ำมันนั่นอยู่น้ำ
เดินนี่ก็มีแมันบ่หา ทำไม
อยู่พุ่มใหม่มองนั่นน่ะมันจะออกลาย พุ่มใหม่
แล้วเด้อแม่นบ่ล่ะบ่แม่นเห็ดตายเบี้ยสินะ
บ่เห็ดไตเบีย พ่ออยู่เห็ดไตเบีย
เอาเห็ดตายเบี้ยบ่ได้วัน
ผลน่ะแม่
อุ้ยตายแล้วเห็ดเบี้ยพ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองก็พอเห็ดโคนนี่
เออ ลองนั่นป่าได้เดี๋ยวหาเห็นก็เห็นเนาะ
เอาคือบอกว่ามันหลายมันไม่เห็นมีจักดอกเลย
มันเจ็บมันเข่าห้อยอันนี้มันกินไปหน่อย
วัน วันพ่อเห็ดเหลืองวัน พ่อเห็ดเหลือง
แม่นอยู่บ่
ฮะ
แม่นอยู่บ่
ไม่รู้อุ้มมาดูสิมันใช่ไหม
เดี๋ยวเนี่ย
ฮะมาเบิ่งสิแม่มันแม่นมาหาใหม่มาเคลียร์มึงแม่ พี่อีทมันใช่บ่นี่เห็ดแคนตาแลนบ่นี่ เอาบ่แม่นติ
มันมีสีเหลืองคือกันเด้มันมีคู่เหมือน
วันมึงแคนตาแลนเด้นี่วัน ไปถามพี่อีท
ไปมึง
ฮะไหน
ยายมันคันตะเลียนอยู่บางไต่มันแม่นอยู่อันนี้ดอกนึงนี่เห็ดเพิง
หน่อยหน่อยปอดบุโรบันนี่เนาะ
เอาหรือเปล่า
พี่อีท
เก็บให้นี่แม่
พี่อีทอันนี้เห็ดเหลืองด้วยนี่เนาะ
อันใด
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อันใดกันเด้อ
เก็บไปให้ผัวกิน
เก็บไปผัวกิน
เอามันแมนได้เหรอเนาะเห็ดแค่แต่ละ
ของแท้
มาสิไทย เออมันเป็นดอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้มันไอ้นั่นมันกินไง
โอ้ยอันนี้เพียมันกินแต่ว่ามันก็แข็งๆอยู่เด้เนาะ
แข็งมันอยู่ข้างล่าง
มึงมันแข็งๆอยู่
พี่อีเดล่ะ
แต่อันแมงมันกิน อีหยังก่อนตัวทากกิน ตัวทากกินมัน
หามูให้หน่อยพี่ออน
ฮะ มึงแต่เดี๋ยวพี่น้อง ดอก เห็ด โอ้ยกูสิพอแต่ละดอกน้องเขาได้สี่บอกเอา แม่บ่เห็นเห็ด บ่ทันได้พอเห็ดจักดอกพี่น้อง มาหอดมาพอหม่องเขาเจ้าตั้งอีหยังก็ ตั้งแคมป์ ปิ้งย่าง แม่นบ่แม่นหม่องเขาเจ้าปิ้งย่างบ่นี่ เขาเจ้าหม่องเขาเจ้าปิ้งย่าง เพิ่นว่าคันมาแถวนี้นี่ อัน คันปีมันขึ้นมันขึ้นเต็มนี่เลยเด้แล้วว่า สิพากันพากินกาแฟว่าซั่น จะกินไหมนี่กาแฟนี่
กิน
หอบมานี่เมื่อยเหรอดินี่แบกมานี่โอ้อันนี้มานั่งก็เจ้าขี้ดีแถมบ่
ขอนี่ได้กระดาษ
จ้าดึงอะไร
ดูสิน้องอุ้มได้ตั้งเยอะ
ป้าดเอามาเป็นม้วนเลยวะ
นี่ วันได้ต้อง
ถอดเสร็จไปยัง
อุ้ม ดูของพี่สิ
น้ำมันเต็มน้อง
3 ดอกเองดูของพี่สิน้องอุ้ม พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกระต่ายเห็ดข่อยได้ 3 ดอก
อย่าอยากล้างอะฮ่าฮ่าฮ่า
น้องเขาคือได้หลายแท้ นาน
นั่น
ไปหาพ่อเห็ด ดูของพี่
ของน้องวัน
อะไรอย่างเงี้ย เอาของผู้ใดไปวันบ่
ของน้องวัน
เอาของพี่อีเด
ของพี่มันนั่น มันไป
มันไปอยู่ทางอื่น
มันไปกับป้านี่
อ๋อฮะ
น่ะอยู่ทางใต้อยู่ทางใต้หม้องนี้ก็นี่นะเฮาก็สิย่างลัดนี่
เดี๋ยว พุ่นน้องอุ้มเจอแล้วนั่น มันผีเข้าไปในป่าแล้วจริงเหรออุ้ม
เอามันมีอีหลียังว่ายัง
อุ้มมันเจอเห็ดเหรอไหนพี่ดูหน่อย นั่นเห็นไหม นั่น คนป่าดี
<laughs>
แล้วทำไม
โอ้
อุ้มทำไมหาเจอเหรออุ้ม
ก็มองมาเป็นสีขาวๆไง
เอาแล้วมันเป็นสีขาวๆพี่ก็เห็นมันขาวๆเยอะเลย <laughs> พี่ก็เห็นมันอะไรมันก็ขาวๆกันไปหมดเลยนี่
อาจจะอยู่ใกล้ๆเราพี่ออนพี่ออนเราต้องมองดี
แค่นั้นสิพากินกาแฟได้แบบนี้ <laughs>
ๆปิ๊กนิก
แต่เบื้องนี้ <laughs> แต่เบื้องนี้ก่อนพี่น้องไปใจมูเจ้าเบื้องอันนี้อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
ตกอันนี้ต้องยังต้องกินได้
เอาถุงมือ
เห็นใบไม้อะคิดว่ามันเดินได้ตกลุบขึ้นไปครึ่งตัวเลย
เอาถุงมือ เอาถุงมือมาใส่
นู่นน่ะไปนั่งใต้พุ่นน่ะฝนตกใต้คือใต้หลังคา
เอาฝนตกแล้วอ่ะ
เอา
อ้าว
อ๋อสวยอีกแล้วตุ๊กเพิ่งเปลี่ยน
ไปนั่งใต้หลังคา
ฝนตก
ตกแล้วเหรอ
ตกแล้ว
ไปไปเราไปนั่งย้ายที่
เอาฝนตกได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องค่อย
พาพี่เสือไหมอุ้ม
โอ้
มึงพี่น้อง
โอ้
มาแล้วอีก
เอาไปหัวซะตก
นี่ทำเป็นตัวตลกของกลุ่มเลย
ไปเหี่ยวแตกเลย
ไปนั่งได้สุด
เฮ้ยตกกิน ผมพ่อกำลังกินกาแฟ
ถ้าตกถ้าใส่คู่นั้นมาเดินนะอันนี้ได้อาจารย์นะทิ้งเลยนะใช่ไหม
กินขนม
ข้าวเหนียวสังขยานะคะ
ข้าวเหนียวสังขยา
แล้วก็ถั่วแปบ
มาเก็บเห็ดมากินนี่
เอาฟิกกับพักเมียเด้
ฟิกอะ
นั่งมานั่ง
ได้เวลาฟิกอะ
นะเทลัดนะ
เทเลยปะ
คุณ ดู ดูซิเท่ไหม
มันตกโคนเดี๋ยวทายไว้ยังหันนี่เดี๋ยวทายว่า
ถ่ายไว้แล้ว
คือมันลงได้ลงนี่นี่ ตกนี่
หล่อนลงไปครึ่งตัวเลยโอ้
มองไม่เห็นเลย
อุ้ย
จำข้าเข่าเอาไปได้ ดูแล้วไหม
ตกกี่ต้มมาเป็นถือกี่ต้มดูด
มาคนเดียวคือจะตายอยู่ในตม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ซื้อมาจากไหนเนี่ยอุ้ม
ไม่พี่ตุ๊กซื้อ
พี่ตุ๊ก
เอาเหรอซื้อมาจากร้านไทยอ๋อ
ปกตินะมาไปกินกลางคืนมันนอนได้เลยเหรอ
ถือขนมตัวแปบมาจากร้านไทย
นอนได้พังเต็นท์ได้
อุ้มมันหิวข้าว
เป็นอย่างเงี้ยนะ
มันเป็นอันนี้ใช่
อุ้มก็ใส่ถุงมือกินบดีติดน้องล่ะ
เดี๋ยวแบ่งไง
ถุงมือมันสะอาดอยู่เด้
เดี๋ยว
อ๋อมันแบ่งออกเป็นชิ้นเอาได้คนละชิ้นสองชิ้นพอดี
แบ่ง
อ๋อเขามีแผนที่ให้ด้วย
พากันมานั่งหลบฝนฝนตกมาเก็บเห็ดฝนตก เขาคือนี้มองให้นั่งอยู่แถเห็ดกับบ่ได้
ขอถุงมือแน่
ทำงานที่เราไป
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอ
บุ๊กกูเกิล
บุ๊กเหรอ
บรรยากาศฝนตก อยู่นั่งกินต่อไป
มาจะไม่ยอมหยด ดีนะใส่ผ่านน้ำไม่หน่อย
ต้องหัวขวนกันพูดตกที่ตม
ดีนะใส่ผ่านน้ำไม่หน่อยไปเด้
อ่ะมันก็ขึ้นอยู่มันเมื่อสตอดเหรอ
ใช่
เก็บของออกยางหาเห็ดต่อห้อง
ไปพี่จุ๊กไป
ยางหาเห็ดพี่ยางเมียบ้านฝนตก
ย่างไปหนีแล้วย่างไปหลุดเอาหนีแล้วย่างออกไปหาเห็ด
ย่างลัด
ไปไปพี่ตุ๊กไป
พักกิน เก็บของ
ไป
ไปแบกอะไรเปล่า เอาขนมมาทำไมแบบ
อันผู้หัวขวัญผู้อันตกน้ำนี่ก็บ่ได้เศร้าหัวอยู่ ผู้ละนายหลายไว้
ดีใจกับลูกความเลย
ดีนะ มีคนมาช่วยดึงดูดิ ให้พี่มีกางเกงใส่
ไปแล้วเรา
แล้วเรา
ออกหาเห็ด
แล้วมีหมวกอย่างนี้ไหมล่ะ
ก็เอาไอ้นี่ไงคุมอย่างนี้นะ
มันมีหมวกไอ้นี่
พี่น้องฝนตก มันจะเอาเบิ้งทุกข่อย เห็ดกับบ่ได้ฝนกับมาตก จังใดล่ะ <laughs> ไปล่ะเป็นทางคุณ ย่างน้ำกลนกันไป สิพออีกจักหน่อยจักดอกจักสองดอกบ่น้อเฮานี่ มันผู้รู้จักเส้นทาง มันบ่ขึ้นบ่หลายเลย มันยังมีบ่หลายออกหน่อยๆไอ้ตุ๊กล่ะ ตุ๊กมาดิตุ๊ก แต่มันมืดค่ะ พากันย่างบุกป่าเดี๋ยวบัดนี้ ตายแล้วตายแล้ว
ป่าเดินแบบนี้
จะไปยังไง อย่าให้ตกอีกรอบนะ ตกน้ำตกไอ้อะไรนะตกโคลนอีกรอบนะคุณ ปาโท ปาโท บูออกมา
สู้ชีวิตมากเลย
สู้ชีวิต <laughs> สู้ชีวิตในการหาเห็ด สิพออีกจักดอกบ่เนี่ย เอาแน่เก็บแน่เอาเร็วๆนู่นน่ะนั่นน่ะ น้องเขามาพอเห็ด
แม่มดกาแดง
เห็ดแม่มดว่าซั่นเขาเจ้าว่า
แซ่บคือหยังนี่แซ่บคือเห็ดผึ่ง
ติ แต่บ่เคยกินเห็นได้ยินคนเว้าถึงอยู่
แซ่บมันต้องไปทุนพี่ตุ๊กพอละพุ่น
ไหน
พุ่นน่ะไปแม่น้ำเล่าพุ่น
เอา ไปมึงไปเก็บน้ำเขาเจ้ากัน ไหนอะทุกเจอดอกเห็ดเหรอ แล้วทำไมพี่ไม่เจอ ไหนได้ดอกสวยไหม อุ้ยดอกกำลังสวยเลย ไหนดูสิ
มันอยู่ใต้ใบตองนะ
คุณผู้น่ะดอกของยางงามเลยพี่น้องให้เจ้าเบิ้ง ให้เจ้าเบิ้งดอกเห็ดโอ้ย สวยงาม
ดูดี
มันใช่อยู่ด้วยเนาะ นั่นน่ะดอกนึงอยู่ข้างหลังน่ะ เอ้านี่แม่นอยู่ตัวนี้นี่นี่นี่ดอกนึง โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเด้อขวัญเอ้ยถุงมือกับบ่ได้ใส่พ่อเฮ็ดแล้ว มึงเจ้าเบิ่งว้ายดอกเป็นตาหักบ่
ดอกเป็นตา
<laughs> เอาปอแอแปะอยู่ โอ้ยสวยงามได้สองดอก มาเด้อขวัญเอ้ยติ ได้พ่อน้ำเขา มันต้องมองให้ออกให้เห็นความแตกต่างให้ออกด้วยเนาะ มันต้องเบิ่งให้เป็นพี่น้อง มึงห้อยเขาเจ้าเก็บเอาได้นี่
แต่มันมืดแล้ว
มึงพี่น้องเขามาพ้ออีกแล้ว พุ่นน่ะ ถอนเอามันจังซี่เลย เบิ่ง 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 ข่อยสิพาหมู่เจ้าเบิ่งสีมัน นั่นน่ะ ถ้ามันเห็นมันสิเห็นแบบนี้เลยบัดใด ถ้าเห็นมันจะเห็นอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ พี่น้องได้ตั้งสี่ดอก มีแต่ดอกงามๆ เจ้าเห็นบ่ นี่น่ะ ฝนก็ตก ไปไหนกันแล้วนั่น มีอีกบ่อยู่แถวนี้ หา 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 หาดู หาดู ขึ้นอยู่ใกล้ๆกัน ตั้งโทโลเทเลใกล้ๆกัน ไปแล้ว สะพานกลับแล้ว เดินออกจากป่าเตรียมกลับบ้าน ฝนตก พี่น้องกำลังเดินออกจากป่าแล้วตอนนี้ ฝนตกแฮงโพด บ่ได้เก็บดอกเห็ดนะ ฝนลง พากันเตรียมออกแล้ว มึงเห็ดก็ได้น้อยๆ เห็ดก็ได้น้อยๆ ย่างกลับ เดินออกป่าแล้ว อู้ อันนี้เห็ดแดง นี่เห็ดแดง เห็ดนาแหล่นะบอกเขาเอิ้นเห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดเหลือง อยู่แถวนี้ก็น่าสิมี เขาเจ้าว่า โอ้ย เหนื่อย ย่างขึ้น ย่างขึ้นเนิน ปีดได้บ่เมื่อกี้ เจอเห็ดบ่ <laughs> ป่า ป่าเฮา มาทางออก
ไม่ได้พกแป้งมาด้วย
ใช่ใช่
ออกจากป่าแล้วพี่น้อง เมื่อบ้านบ่ รอบนี้ไม่คือสภาพอากาศแล้วไม่เอื้ออำนวย
เราไม่เห็นเห็ดแล้ว
สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการเก็บเห็ด
ไม่เห็นเห็ดเลย
กลับบ้านกลับบ้านแล้วพี่น้อง บ่ได้เห็ด <laughs> ได้ซ้ำนี่ละนี่ อันนี้กับตานี่ ของน้องเขาเจ้าก็ได้ผู้ละนิดผู้ละหน่อย จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Family Fors in Sweden นำเด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาออก ให้มันออกหลายๆ เดี๋ยวสิพามาเก็บใหม่รอบหน้า โอเค โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย Hej då hej då
เอ้า
Hej då
Hej då.
เอาไม่
Hej då hej då.
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไป <laughs> Hej då อุ้ม hej då
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Hej då.